บ่ายแล้วมันเข้าไม่ได้ต้องเข้า
ก็ได้วาดโดนเราได้จ้ะ
งานเป็นรายวันต้องเข้าแปดโมง
เดี๋ยวให้จานออสไปลอง
ทำไมไม่ลองขับแมคโครทำให้ดูหน่อย
เก็บสะสมประสบการณ์ไว้เปิดทีเดียว
เออเดี๋ยวก็กลับแล้วนี่
เออ แม่แม่ครับเป็นบ่แม่
สายแต่มันแง่ลงหนีไหมเนี่ยมันแง่ลงหนีไหม
ฮะ
มันเจ้าไปขามันมันทางมา
มาขับให้เบิ่งเนี่ย
เออเห็นว่าเขาบอก เออเจ้าไปขามันทางหน้าครับมาขามัน
ฮะ
เอาขาคนคนคือบ่มากเชียวเหรอ
ป้าผู้หยอกนะเจ้า
มาอายเฮาเฮาก็ถามเฮากันเฮาก็ถามกันอยู่นี่นะเฮา
เออเฮามานำกัน
เฮามานำกันเฮาก็ถามกัน
เออเฮามานำกัน
วันนี้มากับกันเนี่ย
อันนั้นก็มานำกัน
นั่นก็คุยกันอยู่นั่นไง
คาดว่าจะกลับวันไหนคะเสียตะ
คาดว่า
ครับเที่ยงมือนี่แล้วว่า
เมื่อแรงจะได้กลับบุรีรัมย์บ่บ่บุกับบ่ฮู้คือกัน
มือว่านว่าสิกลับย่ำมือเที่ยงแม่พี่น้อง อันนี้จนว่าสิบ่ายสองแล้ว
รุ่นเดียวกัน ตะตะกับสาวนุ้ย
ก็สิเลื่อนไปอีกบันที่นี่
เป็นเชียวกัน
รุ่นเดียวกันกับสโล
เอามาแรงสลองซะ
เกี่ยวกันเลย
กินอ่อมหนูไหมเราตอนเย็นน่ะ
สันเอา
ใช่เนี่ยรุ่น
กินอ่อมหนู
เฮ้ย
สโลเซียว
สิบ่ให้เมื่อบ้านอีหลีติเด้นี่
เขาเขาผูกเซียวเป็นสโลแล้วผูกเซียวกับสโลแล้ว
ไม่
เอาหนูกันมาแรงจะเอาหนูกันยังเมียเพื่อนน่ะ
ใช่จะพาไปเอาหนูมาอ่อม
มาจ้ามาเล่นสีบุญเรื่อง
พี่นุ้ยตอนเย็นไปด้วยกันไหม
ว่ามันอยู่เป็นทางส้น
ฮะ
ตอนเย็น
โอ้ยเจ้าสิพาเราไปกินอ้อมหนูบ่
ไปกินอ่อมหนู
โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้
เฮ้ย
กินเป็นบ่
กินเป็น
เขากินนี่ดิครับ
นั่น
อาจารย์ออสมาดูงานวันนี้
ครับ
การอยู่โซนทาง
วันนี้เรา
อาจารย์ออสเหมาขาดทุนจะปาดคออาจารย์ออสทิ้งเลยวันนี้
มาหาพี่นุ้ยนะคะเจนุ้ยของเรา
เพราะว่าอยู่โซนทางผมเองไง
ก็
ดูงานกัน
เพราะว่าผมทางผมทางไปเนี่ย
เมื่อวานเมื่อ
อะไร
เจแฟงครับเจหนุ่ย
วานเมาเมาไว้หมื่นสอง
เจนุ้ย
ไปเขาบ่รู้คือกันเนี่ยวันนี้เหลือชั่วโมง
ใครใครเป็นพี่
วางอยู่นี่
หนู
เดียว
วันนี้เหลือชั่วโมง
เป็นน้อง
บ้านมันอยู่โซนทางผม
เดียว
เจแฟงเป็นน้อง
ใช่
อาจารย์ออสมั่วแล้วเหมางานเขาไม่เอาเลย
พี่นุ้ยพี่นุ้ยก่อนสามปีอยู่
ไม่ผ่านเลยอาจารย์น็อตเนี่ย
อ๋อ แสดงว่าเจแฟงก็เป็นน้องผม
พอตกพรุ่งนี้เช้ามาเปลี่ยนใจเลย
ใช่ค่ะ
เอาอยู่น้ำกัน
เจ้าของที่
ก็ยังว่าพี่ตะพี่ตะอยู่
มาตั้งบักหลายมื้อ
ตำรวจซะด้วย
เนาะโอ้ ย
อยู่นำกัน
อยู่ด้วย
อาจารย์
บ่เคย
กันมา
ออสปาด
ถาม
ตั้งหลาย
อารมณ์ดี
กันจักเทื่อ
จะว่าน้องหน้าแก่ใช่ไหมเนี่ย
เอาเลย
บ่บ่ได้ว่าจังซั
บ่ให้กินอ้อมหนูมื้อแรง
น ตายแล้วบาด
บ่ให้กินอ้อมหนูมื้อแรง
บ่อยากเนาะมานำกันเนาะ
เสียบหูดังแม่นบ่
จานวัด
ครับผม
ให้ขึ้น มาแล้วรถมาแล้วจานวัดไปเลย
ไปครับ ไปขับไหม
บ่เดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นจากเราสิขึ้นรถไปน้ำคุณพุ่นเดี๋ยวให้วัดไปครับ
เดี๋ยวให้ให้เราดักกัน เดี๋ยวไปพักไหนบ่
ให้มือนึงมาสั่น
แป้งก็ว่ามันบ่มันบ่ไกลจากบ้าน
ให้ค่าแรงมือหนึงเลย
ไม่ได้เจ้าอยู่
แป้งเด้
หืมหืม
บนเครื่องมืออยู่ในเครื่องมือ
มันบ่ไกลนะบ้านพี่นะ
เออบ่ไกล
พอดีเต็มมือแล้ว
เออ
เช้าเดียวยี่สิบกว่ากิโล
เดี๋ยวเดี๋ยวสิร้อยมา
ที่
เออมาหาเหรียญน้ำพีรถ
เออ
นี่ก็อ้างเลย
ถาวร เอามาหาเรามาตรฐาน
เพราะคุณพ่อแม่
ยังบ่มีหมู่พี่กับอยู่แต่จังซี่ล่ะ
เทียบ เทียบปี
เออก็ยุ่งสิละ
ครับอยู่กับแม่ทั้งเดียวก็ไปทำงานทั้งมือก็ส่งน้ำมันทั้งมือก็ส่งกับเขาวอยู่จัง
เสื้อเฮา ยัง
เออ
ซี่ล่ะ
อึดเบียกกันเนาะเฮาบอกตรงๆ
จั่งซั้นล่ะ
มารอตัดทองเขาแก
เลยเนาะเฮานี่เนาะ ซุ่มอึดเบียกอีหลีเลยมานี่
เขาพา ไม่ใช่ไม่ได้พา
มาเย็นพี่
ฮะโอ้
ก็คือ
มาเย็นเฮียง
ยอย่าว่าโถ
เจ๊แฟนเขามาถ่าย
มาเย็น
เฮ็ดแบบ
คลิปด้วย
เฮียง
นี้ก็อยากอายเพิ่นบ่แฮงแล้วแม่
เอาจะอายหยังเป็นหมู่กันแหม
ไปเที่ยวไปเที่ยวไป
เขาเป็นเซี่ยวกัน
เออ เป็นเสี่ยวกัน
อย่าลืมบอกสอล้อมาเอาเด้อ
ที่มาดูงานวันนี้
เอาเสี่ยโบ๊ททำไมไม่ดับรถ
มาดูพาแม่
ว่า
ปาด
มันหลายครับเฒ่าแก่
น้ำมันไหล
เต็มล้างรถอยู่ซื้อมาบ่ได้เติม
พอเห็นงานก่อนมัน
มื้อนี้เสี่ยเหย้าเพิ่นว่าสิมาแม่นบ่จ้าระหว่างใด
อะไร เอ๊ะ
แกว่าจะมา
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่กล้าไปไทยใกล้เพิ่นดอก
กลับก็บอกว่ากลับ อย่าพูดคำเดิมแม่
บ่ได้น้อสิมาฮอดน้อเสี่ยเหย้าเอ้ย
พอดีว่ามาอยู่ใกล้ครับก็เลย แวะเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่น
ก็ไม่ได้กลับค่ำหรอก
สนว่า
ประเทศ
ไปกับค่ำเดี๋ยวก็กลับแล้ว
บ่ได้ไปไกลเพิ่นจักเที่ยอยู่ไกลๆทางนี้ล่ะ
เดี๋ยวก็กลับแล้วเนี่ย
ขาดรายได้บ่มื้อนี้
เพิ่นเว้าดีดีเด้อพี่น้อง
ขาดรายได้ได้น้องนัดนะ
บ่มันมาขาดดอกมันนี่มันได้กำไร
ไม่เนาะ
อาหารตามื้อนี่
แรงงานนั่นเงินจักบาทมีเงินจักบาทเลยเด้อ
แต่คนข้างก็นี่แสนกว่าบาทแล้วเด้
คนข้างเป็นแฟนเหรอ
ป๊า ดอย่าให้ค้างขนาดนั้น
อ๋อ ก็บ้านเดียวกันอยู่
เออ
อันนี้ อันนี้
เออ
อันนี้เท
มี
แรง
เท
สัญญาบ่บัดเหนียว
แรงงานแข่งเป็นหนีเนาะ
ว่า
บ่
ว้า
ขาประจำแหมมันหลายเที่ยแล้วเคยเอ็ด
ไอ้นี่ แรงแรงงานแข่งเป็นหนีตัวเบิกน้ำมันเพิ่นสองพันหาเนาะโอ้ยเงินได้สีตัวจักบาทเนาะ
หมดแล้ว
ไปวัดไป
ไปไปไปครับจันออสไปครับ
อันนี้เทเทงานบ้านหรือว่าเทเทเทแปลง
กูอย่าว่ากันเด้อพี่น้องผมใส่ละพ่น
อย่าไปอัดให้เพิ่นหลายเด้อ
เนี่ยค่ะ หาตัก
ซ้ำเพิ่นนั่นล่ะ
ฮะ
ใส่สวยๆแบบเนี้ย
ไม่ไม่ไอ้ดิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนเดี๋ยว
ทาเพิ่นแน่ทาเพิ่นแน่จ้า
ควักไงควักไง
ไม่จะจะได้อันนี้ดินถูกนะ
ถามไปนะครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาไป
พอดีเลยพี่จะเข้าไปอาบน้ำ
ตาคนขับไปโคนน้ำ
ไม่
อืม
ดินเอาไปเทในบ้านหรือเทงานเหมาเอางานแปลงบอก
ในงานแปลง
เดี๋ยวสิให้จานอดไปลองมึง
อ้ายบอก
ขับตามตัวน้อย
มันไม่เหมือนกันเหรออาจารย์เนาะดินเทียงานบ้านกับงานแปลงอ่ะ
ใช่ ใช่ หน้าตาคือกันบ่
แต่ว่าผู้กลางรอรอมันบ่
เอ้า
เนาะ
เอ้าผู้นี้ก็รอ
เออผู้นี้ก็รอ
ถ้าเราตัดผมออกดีๆ
เหรอ
นี่อันพี่ชายแท้ๆบ่
ใช่
มีมีมีผู้บ่มีแม่คนบ่อ้ายเอื้อย
โอ้ยบ่มีจั่งใดมีลูกสองเหรอ
อ๋อเพชรเป็นบ่ล่ะมันสิหนีบมือเด้อ
มีลูกสอง
เอาหอดป่ะล่ะ
มันสิหนีมือเด้อ
ๆหาหอดบอลอาจารย์
แฟนน่ะ คือบ่หาแฟนให้พี่เอา
โอ้ยก็หาอยู่
ขาหอดอีกเนาะ นั่นขาบ่หอดอีหลี
อ่า พี่หนุ่ยบอกว่า เอ้า
ยาวตีหัน
พี่หนุ่ยบอกว่า
เขารอแค่แหลอีหลี
อยากได้ผู้บ่าวว่าสั่นจะได้ผู้ดีๆบ่ต้องการคนรวย
เอาแบบเสี่ยโบ๊ทน่ะ
เอ้
นี่
ย
วางซะเนาะบัดนี้
แบบเสี่ยโบ๊ทน่ะนะ
เนี่ย
ขาหอดบ่ล่ะพื้นน่ะนะ
แบบเสี่ยโบ๊ท
บ่ได้เอาหมอนมาห้องให้
อ่า แบบเสี่ยโบ๊ทว่าสั่นจ้า
มาแบบ
ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่เป็นคนดีซื่อสัตย์ขยัน
จริง
เสียงไว้เอาเงินแต่
เก่ง
นี่ว่า
ว่าเงิน
เชื่อ
ขยัน
ก็เสียง
ฟัง
นะโอ้ย
ไว้เอา
ฮะ
เชื่อฟังเมีย
เสี่ยโบ๊ทแบบนั้นจริง
เฮ้ยผมอยู่มา
ใช่
บ่กินเหล้าบ่สูบยา
ต้องกินเราสตี
บอ
กิน
อ้าดเอาแบบเสี่ยโบ๊ทเด้อ
ล่ะ
เอาแบบเสี่ยโบ๊ทดู
กินอยู่ลูกน้องพากินเนาะ
เอาแบบเสี่ยโบ๊ท
พูดพูดถึงว่าถ้ากินก็กินประมาณสอง
กูกินบ่ได้
เออใช่
สามแก้วกินตามพิธี
บ่เสียเบียกเสีย
ใช่
ไม่ใช่ว่ากินอะไรหมาบ่แม่นว่ากินแบบอัน
งาน เออกินบ่เสียเบียกเสียงาน เอาไปอยู่มาเศร้าเสียได้นี่ ผมก็บ่อยู่มาเศร้ากันบ่เสียงานกันผมน่ะ
เอ้ย
อ่า พี่นุ้ยต้องการคนดีๆจ้ะ
เอาคือเห็นรถเพิ่นแย่งเนี่ยที่ฟ้องมันรถเจ้าของ
มานี่ละ นี่ได้คนดีๆมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอย
ไปนะ นะ กันว่านี่ขยันนี่บ่เครื่องผมนี่
เออ
เออบ่เครื่อง
เราก็มากินบุหรี่เขามาสูบเลย
เออ
แต่ว่าเจ้าสู้บัดที่นี่
แต่ว่าเจ้าสู้ว่าซั่น
คุณนะว่าเพิ่น
เอ้ยเจ้าโง่มันชี้ได้กว่าบาท
ไปเสียบ่เตะเสียบ่จะอยู่เตะ
บ่ล่ะ
เดี๋ยวนะ
ย่อกันเองรถพร้อมเนี่ย
อืม พี่นุ้ยโสดนะคะ
พูดผู้เขารู้กันแม่นบ่
โสดโสดโสด
มันบ่มีแล้วล่ะแฟงเอ้ย
มันแม่นอยู่มันหายากยากผู้ชายที่สิ
บ่มีก็บ่เอาล่ะ
นี่
เออเดี๋ยวก็มี
FC มีมีคนดีบ่น้อ FC
เลือกเนาะมันเลือกหลายเนาะผมก็บ่มีแล้ว
เอาบ่ได้เลือกเด้มันบ่มีอีหลี
อ่ะเอาแค่นี้ก่อนนะคะ
เลือกดัก
บ่ได้เลือกเด้มันบ่มีอีหลี